สวัสดีครับอาวุโสทุกท่านนะครับ กลับมาพบกัน ทุกวันพุธเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ เรายังอยู่ใน ช่วงของวันพุธก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษาในเรื่องของพระโอวาทนะครับ เราก็อยู่ใน พระโอวาทของชุดเป็นซีรีส์เรื่องพระอาจารย์ ไขหลักจิตของมูลนิธิรัศมีธรรมก่อนอื่นก็ด้วย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบนพระคุณของพระอาจารย์ บารมีธรรมท่านธรรมธิการรองธรรมธิการเมตตาส่งเสริมจากท่านเถียนสื่ออาวุโสทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในหมวดสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ ถึงตอนสุดท้ายในชื่อตอนที่ว่าฝากถึงศิษย์รัก ศิษย์รักก็คือพวกเรานี่แหละนะครับ พระอาจารย์จะฝากถึงเราว่าอะไรบ้าง เราก็มาดูกันในหมวดสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้กันนะครับ พระอาจารย์บอกเราว่าอย่างนี้ครับ เมื่อตื่นจึงรู้ได้ด้วยตนเอง คำว่าเมื่อตื่น ตื่นก็คือ ตื่นรู้ตัว รู้แจ้งนะฮะ รู้ความหมายนะเพราะฉะนั้น อาจารย์เมตตาว่าศิษย์รักเจ้าเอ๋ยเมื่อตั้งใจจะก้าวไปต้องไปถึงจุดหมายสูงสุดแห่งชีวิตให้ได้ เมื่อลงมือบำเพ็ญปฏิบัติธรรมต้องบรรลุมรรคผลให้ได้ มีจุดมุ่งหมายจึงมีความหวัง มีความหวังจึงก่อเกิดแรงพลัง มีแรงพลังจึงสามารถมุ่งหน้าก้าวไปได้อย่างแท้จริง ดังนั้นวันนี้ศิษย์รักทั้งหลายจงปลุกใจปลุกพลังวิเศษในตนให้ตื่นจริง จงปลุกพลังแห่งจิตฟ้าให้สำแดงให้หนึ่งชาติหนึ่งชีวิตของเจ้าก่อเกิดคุณค่าแก่ผองชนให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าตื่นในที่นี้ของพระอาจารย์จึงหมายถึงการที่เรารู้ตัว รู้ว่าเราเป็นใคร รู้ว่าเรามาทำอะไร รู้ว่าจุดมุ่งหมายของเรานั้นในการมีชีวิตเกิดกลายเป็นมนุษย์นั้นเกิดมาเพื่ออะไร นี่เรียกว่ารู้ตื่น เนี่ยรู้ตื่นแล้วก็ศึกษาพัฒนาตนจนเกิดความรู้แจ้งก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายสูงสุดแห่งชีวิตได้ในที่สุด ท่านจึงบอกว่าเมื่อรู้ตื่นก็ต้องดำเนินไปก้าวไป ลงมือปฏิบัติบำเพ็ญธรรมจนบรรลุมรรคผล นะครับ ในการที่จะสำเร็จมรรคผลนั้นก็ต้องมีมีจุดมุ่งหมายในการบำเพ็ญ มีความรู้มีความหวัง นะมีพลัง เมื่อมีพลังมันจึงมีแรงก้าวเดิน นี่ก็คือธรรมชาติของการบำเพ็ญในความเป็นพื้นฐานแต่อย่างแรกต้องรู้ตื่น รู้ตื่นคือรู้คุณค่าของชีวิตที่แท้จริง รู้สัจธรรมชีวิตพูดง่ายๆวิชาแรกในการ ศึกษา หลังจากรับธรรมะแล้วก็ชั้นฟื้นฟูจิตเดิมแท้เราจึงศึกษาในเรื่องของสัจธรรมชีวิตเพื่อให้รู้ชีวิตจึงสามารถกำหนดชีวิตได้นะครับ พระอาจารย์เมตตาว่าศิษย์รักเอ๋ยเมื่อเจ้าตื่น จิตจึงรู้ถูกผิดรู้แก้ไขความผิดพลาดด้วยตัวของเจ้าเอง เมื่อเจ้าตื่นจิตแห่งการอุทิศเสียสละจึงเกิดขึ้นด้วยใจของเจ้าเอง เมื่อเจ้าตื่นจิตจึงรู้จักกล่อมเกลาสลักสลาวตนให้งดงามเมื่อเจ้าตื่นพุทธจิตธรรมญาณจึงสว่างไสวด้วยตัวของเจ้าเองศิษย์เอ๋ยเมื่อเจ้าตื่นจึงรู้ได้ด้วยตนเองนะ คือโดยธรรมชาติของของคนเราเนี่ยเมื่อตื่นพอตื่นรู้ปุ๊บเนี่ยรู้ชีวิตกำหนดชีวิตรู้ศึกษารู้ปฏิบัติรู้บำเพ็ญก็จะเกิดความรู้แจ้งขึ้นเรียกว่าความรู้แท้จากการศึกษา ความรู้แท้ เมื่อนำมาปฏิบัติเป็นความรู้จริง ปฏิบัติจนเชี่ยวชาญชำนาญและช่ำชองเกิดวสีจึงเรียกว่ารู้แจ้งนะครับเมื่อรู้ตื่นจึงเป็นต้นกำเนิดของการรู้แจ้งเป็นต้นกำเนิดของการเดินทางนะครับเมื่อรู้แท้เกิดศรัทธาจริงใจมุ่งมั่นปฏิบัติตนเพราะฉะนั้นการรู้ตื่นจึงเป็นก้าวแรกที่ถูกปลุกขึ้นมา เหมือนก่อนที่เราจะเริ่มชีวิตประจำวันของเราเราก็ต้องตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันมีกำหนดเวลามีตารางเวลาจากเช้าจนกระทั่งเย็นย่ำค่ำเข้านอนนะครับตรงเนี้ยก็คือเราเรียกว่าระบบซึ่งต้องเริ่มต้นจากการรู้ตื่นรู้ตัวรู้ตน รู้เราเป็นใครมาจากไหน จากนั้นจึงรู้เส้นทางในการปฏิบัติบำเพ็ญจึงเรียนรู้ละบาปบำเพ็ญบุญรู้ถูกรู้ผิดรู้แก้ไขรู้จักการเสียสละอุทิศตนรู้จักกล่อมเกลาตนทั้งจิตใจในด้านของการกล่อมเกลาภายในแสดงสำแดงออกภายนอกให้ล้วนดีงามเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งจิตและใจ จิตใจกายสังขารล้วนแสดงออกเป็นในรูปธรรมรูปแบบเดียวกันนะครับเช่นนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเขาเรียกว่าเกิดความรู้สิ่งที่เราจะต้องทำได้ด้วยตนเอง อย่างแรกที่พระอาจารย์บอกที่เราต้องทำอย่างแรกเรียกว่าตั้งความมุ่งมั่น พระอาจารย์บอกว่าศิษย์รักเอ๋ย ท่ามกลางชีวิตที่ทุกข์ยากและมืดมนปราศจากแสงสว่างนำทางให้เจ้าเดิน มือของอาจารย์ได้ยื่นมาประคองโอบอุ้มศิษย์นำพาเจ้าเดินสู่อ้อมกอดอันอบอุ่น ทั้งรอยยิ้มและหยาดน้ำตาจะหลอมรวมเป็นพลังชีวิต เมื่อก้าวไปพิสูจน์ความสามารถในการแบกรับภารกิจฟ้าปฏิบัติหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ให้ประสบความสำเร็จนั้นหวังว่าศิษย์รักทุกคนจะได้พบกับอาจารย์ที่หนานผิงซันหนานผิงซันก็คือ อ่าที่พระอาจารย์ทรงอยู่นะครับแต่ละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีสถานที่นะที่เป็นที่ประทับนะเป็นบ้านพูดง่ายๆเป็นบ้านของพระอาจารย์พระอาจารย์จะสถิตอยู่ที่หนานผิงซันนะครับพระพระแม่กวนอิมก็อยู่อยู่ที่หนึ่งพระโพธิสัตว์อ่า กสิติคันก็อยู่ที่หนึ่งมัจจุศรีก็อยู่ที่หนึ่งนะครับพระโพธิสัตว์ต่างๆก็จะมีที่สถิตอยู่อาจารย์ของเราอยู่ที่หนานผิงซันหมายความว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จในการบำเพ็ญเราก็จะกลับไปเจอพระอาจารย์ที่นั่น นะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องมีหลังจากรู้ตื่นคือความมุ่งมั่นความมุ่งมั่นก็คือความตั้งใจมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งอย่างแท้จริงอย่างของเราก็รับธรรมะแล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นที่จะศึกษาปฏิบัติบำเพ็ญจนบรรลุมรรคผลนี่คือความมุ่งมั่นคือการบรรลุมรรคผล เพราะความมุ่งมั่นจึงก่อให้เกิดแรงศรัทธา แรงศรัทธาจึงเป็นพลังนำส่งให้เราสามารถที่จะบรรลุ สู่เขาเรียกว่าสู่ความมุ่งมั่นที่เราตั้งไว้ก็คือบรรลุปณิธานที่เราได้ตั้งไว้นั่นเองนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในทิศทางของการปฏิบัติบำเพ็ญ ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขหรือไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าราบรื่น เราทุกคนจะต้องผ่านในทุกๆสิ่งเหล่านี้เหมือนกันนะเหมือนกันเหมือนกับคลื่นในแม่น้ำมันก็มีทั้งสูงทั้งต่ำนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะได้เจอเพราะฉะนั้นหากเราปราศจากความมุ่งมั่นมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าความท้อแท้เบื่อหน่ายเข้ามาแทนที่ ปราศจากความมีศรัทธามันก็ปราศจากความมั่นคง เส้นทางในการบำเพ็ญของเราก็จะงนเง่นโอนเอ็นในที่สุดก็ล้มพังไม่เป็นท่านั่นเองนะเราต้องมีความมุ่งมั่นที่จะไปพบกับพระอาจารย์ที่หนานผิงซัน พระอาจารย์ได้เมตตาว่าก่อนที่อาจารย์จะอำลาไปเจ้าจงจับมือกันไว้เปล่งเสียงกล่าวพร้อมกันว่าเราต้องตั้งความมุ่งมั่น เราต้องตั้งความมุ่งมั่น เราต้องตั้งความมุ่งมั่น จากนี้ไปศิษย์รักทั้งหลายจงบำเพ็ญธรรมด้วยความศรัทธาจริงใจ นำพาเวไนย นำพาเวไนยเข้าสู่ นำพาเวไนยเข้าสู่ บันไดฟ้าเบื้องบน ส่งเสริมตนส่งเสริมผู้อื่นอย่างมุ่งมั่นนะครับส่งเสริมตนส่งเสริมผู้อื่นอย่างมุ่งมั่น ใช้หลักธรรมอันแยบยลล้ำเลิศนี้ประกาศก้องไปทั่วทศทิศด้วยมือจูงมือจิตประทับจิตศิษย์รักทั้งหลายมุ่งก้าวเดินไปด้วยกันได้หรือไม่ อาจารย์หวังว่าศิษย์รักทำความมุ่งมั่นนี้ให้เป็นจริง นะครับเพราะฉะนั้นจากตอนนี้เราเห็นได้ว่าความสามัคคีเพราะว่าในการบำเพ็ญในวิถีอนุตตรธรรมนั้นเราบำเพ็ญเป็นหมู่คณะ เราบำเพ็ญเป็นกลุ่มเป็นก้อนเราบำเพ็ญเป็นอาณาจักรธรรมเราบำเพ็ญอยู่ในสถานธรรม นอกจากความมุ่งมั่นที่เราจะต้องมีแล้วเนี่ยเรายังต้องมีพระอาจารย์บอกว่าก็มีความพลังแห่งความศรัทธาจริงใจมีพลังแห่งการสามัคคี ที่จะจูงมือกันพระอาจารย์ใช้คำว่าจูงมือกันนะจิตประทับจิตก็คือทุกคนนั้นสามัคคีร่วมแรงร่วมพลังพระอาจารย์หวังว่าพวกเราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้ประสบความสำเร็จก็คือมีความรักความสามัคคีมีความมุ่งมั่นมีความรักความสามัคคีบำเพ็ญธรรมในธรรมการยุคขาวนั้นคนคนเดียวไม่สามารถส่งเสริมให้ธรรมะนั้นหรือการปฏิบัติธรรมนั้นของเรานั้นสำเร็จได้หากไม่ทำกันเป็นหมู่คณะนะครับ มุ่งมั่นตนพระอาจารย์บอกมุ่งมั่นตนก็คือขอให้เราทั้งหลายเมื่อมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความพยายามที่จะก้าวไปมีความขันติวิริยะครับขอให้เจ้าทั้งหลายจงมุ่งมั่นตน อย่างผู้กล้าไม่กลัวความทุกข์ยากลำบาก มุ่งมั่นตนอย่างอริยปาฐเมธีที่บำเพ็ญจิตญาณมานานหลายพันปี มุ่งมั่นตนที่จะสร้างเสริมบุญกุศลวาสนาและบารมีมุ่งมั่นตนที่จะก้าวอย่างผู้มีชัยที่จะคว้ามรรคผลแห่งตนดังนั้นความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นคือคือแรงใจ พูดง่ายๆมันเป็นแรงใจพลังใจกำลังใจนะหลังจากที่ตั้งความมุ่งมั่นแล้วก็ต้องพาไปให้ถึง ในการที่จะพาตัวเองให้ถึงหรือเป้าหมายความมุ่งมั่นคือเป้าหมายของเรา การที่เรานำพาตนให้ให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยมันก็ต้องมีความกล้าหาญอาจารย์บอกมีความกล้าหาญ แล้วก็รู้จักที่จะ เลียนแบบนะปฏิปทาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็หมั่นสร้างบุญกุศล ทำทั้งอย่างเหล่านี้อย่างไม่ย่อท้ออย่างไม่เหนื่อยล้าอย่างไม่หยุดหย่อน เราก็ในที่สุดก็จะก้าวอย่างผู้มีชัยที่จะคว้ามรรคผลแห่งตนได้ประสบความสำเร็จ และสิ่งที่สำคัญก็คือที่พระอาจารย์แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือควรรู้ตัวว่าเราทำได้ อาจารย์บอกว่าควรรู้ตัวว่าเจ้าทำได้ ดังนั้นพระอาจารย์บอกว่าศิษย์รักเอ๋ย ควรรู้ตัวว่าชีวิตเจ้าเกิดมามีค่าเพียงใด ควรรู้ตัวว่าเจ้านั้นหากตั้งใจจริงทำสิ่งใดย่อมสำเร็จได้ ควรรู้ตัวว่าหลักธรรมจริงบำเพ็ญจริง นะบรรลุได้แท้จริงเช่นนี้แล้วเจ้าจงรีบรุดก้าวเดินอย่ารอช้าอย่าปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยไปนะศิษย์รักนะครับเพราะนั้นทุกคนทำได้ต้องบอกอาจารย์ไว้ตายเราเข้าใจว่าทุกคนทำได้ พุทธอริยะทั้งหลายก็ล้วนแต่มาจากปุถุชนคนเดินดินธรรมดาเหมือนพวกเราเนี่ย ปุถุชนเมื่อรู้ตื่นกลายเป็นพุทธะอย่างนั้น พุทธะเมื่อลุ่มหลงก็กลายเป็น ปุถุชน ก็เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารปุถุชนเมื่อรู้ตื่นดำเนินตามสิ่งที่พระอาจารย์บอกนะบำเพ็ญจริงประพฤติตนตามหลักธรรมจริงตั้งใจทำจริงมีความมุ่งมั่นมีความมั่นใจมีความตั้งมั่น ก็จะประสบความสำเร็จได้พุทธอริยะทุกพระองค์ก็ล้วนแต่เป็นแบบเราเนี่ยก็คือมีความมุ่งมั่น มีศรัทธา แล้วก็ปฏิบัติตนให้บรรลุมรรคผลที่ตัวเองได้ตั้งปณิธานเอาไว้ แบบนี้แหละครับที่เรียกว่าหลักการบำเพ็ญหรือเส้นทางในการบำเพ็ญซึ่งพระอาจารย์รับประกันว่าแน่นอนเราต้องสำเร็จ หากทำแบบนี้แล้วพระอาจารย์บอกยังไงก็สำเร็จ ยิ่งเดินก้าวหนึ่งก็ใกล้เป้าหมายก้าวหนึ่งต้องต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเราเดินก้าวหน้าไปก้าวหนึ่งไม่หยุดหย่อนเราก็ก้าวเราก็เข้าใกล้ จุดหมายปลายทางไปหนึ่งก้าว ทุกวันเดินหนึ่งก้าวก็เข้าใกล้เป้าหมายความสำเร็จไปหนึ่งก้าวทุกวันเดินหนึ่งก้าวก็เข้าใกล้ความเป็นพุทธอริยะไปหนึ่งก้าว ทุกวันถ้าไม่เดินทุกวันถ้าถอยหลังมันก็ห่างไกล เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงบอกว่าหากได้ปฏิบัติตามสิ่งที่พระอาจารย์ได้เมตตามาตั้งแต่แรกว่าต้องตั้งความมุ่งมั่นนะต้องมีความมุมานะพยายามในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการบำเพ็ญหากทำตามที่พระอาจารย์พูดมาทั้งหมดพระอาจารย์บอกแน่นอนสำเร็จแน่นอนพระอาจารย์บอกว่าศิษย์รักทั้งหลาย จงชูมือขึ้นมาทั้งสองข้างกำให้แน่นแล้วเปล่งวาจาว่าแน่นอนเราต้องสำเร็จ แน่นอนเราต้องสำเร็จแน่นอนเราต้องสำเร็จ เพราะฉะนั้นไม่ว่าศิษย์รักจะอยู่ที่ไหนจะก้าวไปในทิศทางใดธรรมคาถานี้ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเพื่อปลุกพลังใจของพวกเจ้าก้าวสู่มวลชน ร่วมใจร่วมคุณธรรมสามัคคีกลมเกลียว เราจะเห็นได้ว่าพระอาจารย์จะเน้นในที่นี้ตั้งแต่ต้นต้นเรื่องมาเนี่ยเน้นเรื่องของนอกจากความมุ่งมั่นนอกจากความพยายามวิริยะอุตสาหะขันติธรรมแล้วเนี่ย ยังเน้นในเรื่องของความสามัคคีเพราะว่า การบำเพ็ญในทำงานยุคขาวมันไม่สำเร็จคนเดียวมันสำเร็จเป็นหมู่คณะ เล่นฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีมบาสเกตบอลต้องเล่นเป็นทีมไม่ไม่มีการเล่นเดี่ยวในในการบำเพ็ญยุคขาว ธรรมการยุคขาวบำเพ็ญเป็นหมู่คณะ บำเพ็ญเป็นอาณาจักรธรรม บำเพ็ญไปเกื้อกูลซึ่งกันและกันไป ความสามัคคีร่วมคุณธรรมสามัคคีกลมเกลียวจึงเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์บอกว่าเพื่อจะก้าวสู่ความสำเร็จนั้นพระอาจารย์จะแนะนำหัวข้อนะให้เราได้ ไป ศึกษาแล้วก็ดำเนินการกันนะก็ขอให้ศิษย์รักทั้งหลายประสบความสำเร็จ ในหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ นะที่ได้กระทำการอะไรบ้างหนึ่ง ศึกษาธรรม สองบรรยายธรรม สามบำเพ็ญธรรมสี่ปฏิบัติงานธรรมเห็นไหมสี่อย่างก็คือสามมากสี่ดี เนี่ยหัวใจสำคัญเลยก็กลายเป็นว่าย้อนกลับมาที่หลักการของที่เราต้องยึดหลักก็คือสามมากเนี่ยชวนคนรับธรรมะมาก ชวนคนเข้าชั้นประชุมธรรมมากชวนคนเข้าชั้นเรียนมากนี่คือสามมาก สี่ดีก็คือศึกษาธรรมศึกษาให้ดี บรรยายธรรมบรรยายให้ถึงหลักจิต บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญให้มีความก้าวหน้ายกระดับจิตได้ปฏิบัติงานธรรมให้มีมรรคผลสมบูรณ์ นี่คือกระไดสี่ขั้นที่เราต้องทำเพราะฉะนั้นศิษย์รักเอ๋ยจงก้าวดำเนินอย่างพุทธะเดินดินฉุดช่วยเวไนยสัตว์ตราบจนถึงวันชีพมาลายทำแบบนี้ไปจนหมดลมหายใจนั่นแหละ นะครับก็หวังว่าศิษย์รักทุกคนจะจะทำได้นะครับเป็นศิษย์ที่อาจารย์ภาคภูมิใจ เราบอกอย่างนี้ทำได้แบบนี้อาจารย์ภูมิใจแน่นอนครับอาจารย์บอกว่าศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์รักบุคลากรทั้งหลาย รู้ทั้งรู้ว่าพวกเจ้าต่างลำบาก รู้ทั้งรู้ว่าพวกเจ้าต่างเหนื่อยยาก รู้ทั้งรู้พวกเจ้าต่างมีปัญหา แต่ทว่าอาจารย์ก็ไม่อาจเฉลยทั้งหมดให้แก่เจ้าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยเวลาเหตุปัจจัยรอบกายมาคลี่คลายให้พวกเจ้าเข้าใจขอศิษย์รักอย่าได้มองข้ามนะครับเพราะนั้นปฏิบัติไปก้มหน้าก้มตาอดทนนะมีขันติวิริยะ พูดง่ายๆอุตสาหะมีความอุตสาหะมีความพยายามอดทนอดกลั้น นะครับ ท้อแท้ได้ แต่ไม่ท้อถอย ล้มเหลวได้แต่ไม่ล้มเลิก ถ้าเป็นเช่นนี้พระอาจารย์ย่อมต้องภูมิใจใน การปฏิบัติบำเพ็ญของพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นพระอาจารย์บอกว่าทุกวันนี้มีพวกเจ้าไม่น้อยเลยที่ยอมลำบากยอมทุ่มเทยอมเสียสละทั้งทรัพย์สินเงินทองแรงกายแรงใจ ทั้งหมดที่ทำไปล้วนเพื่อมวลเวไนยได้รู้หนทางสู่ความเป็นนิรันดร์ พวกเจ้าไม่เคยจะเอ่ยคำตัดพ้อต่อว่าจิตใจเช่นนี้อาจารย์ภูมิใจในตัวพวกเจ้ายิ่งนักศิษย์รักเอ๋ย เพราะมุ่งสืบทอดเจตนาแห่งฟ้าเบื้องบนเจ้าจึงต้องเข้าถึงจิตแห่งฟ้าเบื้องบนอย่างแท้จริงเพราะนั้นอะไรก็ตามที่เราเจอปัญหาอุปสรรคเหตุการณ์ต่างๆถึงบางทีเราคิดว่าเหตุการณ์ แบบนี้ทำไมเราต้องมาเจอทำไมเราต้องมาเจอเหตุการณ์อะไร พูดง่ายๆเหมือนเหตุการณ์บ้าๆบอๆบางทีเราก็คิดมันเรื่องบ้าๆบอๆเนี่ยแต่เราก็ต้องเจอมัน แล้วก็ต้องก้าวข้ามมันไป โดย จิต ที่มีพลังเต็มที่ไม่ท้อถอย นะจิตที่ไม่ไม่ไม่ตัดพ้อต่อว่า จิตที่มีปัญญาเข้าใจใน การดำเนิน การปฏิบัติ งานธรรมะของพวกเรา พระอาจารย์บอกนี่แล้วสิ่งที่พระอาจารย์จะภูมิใจในตัวเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงหวังว่าการบำเพ็ญของพวกเราก็จะต้องมีความก้าวหน้า ภูมิธรรมปัญญาต่างสูงส่ง ทำทุกอย่างทำทุกย่างก้าวอุทิศเพื่อเวไนยทุกขณะจิตต่างมอบให้โดยไม่หวังผล สุดท้ายแม้ได้บรรลุมรรคผลก็ยังคงสละแก่มวลชนจิตใจเส้นนี้ศิษย์รักทุกๆคนล้วนทำได้พระอาจารย์บอกว่าทุกคนทำได้หมดและนี่คือนี่คือจิตพื้นฐานของความเป็นอริยะ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็มันก็ไม่สามารถจะก้าวสู่บรรลุจุดสูงสุดได้เพราะฉะนั้นก็จากข้อความในพระโอวาทที่เราได้ศึกษานี้เราก็พยายามพยายาม พยายามในการที่จะมาทบทวนย้อนมองส่องตนพิจารณาตนนะบางครั้งอาจจะเผลอไปบ้างบางครั้งก็อาจจะทำได้ดีบ้างบางครั้งก็ทำได้ครึ่งๆกลางๆบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะเรายังคงอยู่ในเส้นทางบำเพ็ญ ขอให้ในจิตใจของเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความอุตสาหะพยายามที่จะทำให้มันสมบูรณ์ได้ในที่สุดนะครับผิดก็แก้ไข นะครับ พี่อาจารย์บอกว่าด้วยความอดทนมรรคผลจึงบังเกิดด้วยการฝึกฝนปัญญาจึงเฉิดฉายด้วยการแบกรับจิตใจจึงเกิดความอุทิศทุ่มเท ดังนั้นการบำเพ็ญปฏิบัติในธรรมการยุคขาวในวิถีอนุธรรมจึงหนีไม่พ้นรับธรรมะ ศึกษาธรรมะนะครับแล้วก็จากนั้นปฏิบัติตนเป็นบุคลากรฟ้า ทำงานอุทิศชีวิตจิตใจเพื่องานฟ้าทุ่มเทอุทิศจิตเพื่อเวไนยนี่คือความหมายของการบำเพ็ญปฏิบัติในธรรมการยุคขาวเมื่อมรรคผลครบถ้วนสมบูรณ์ เมื่อขัดเกลาแก้ไขในสิ่งที่เกินสิ่งที่ขาดเรียกว่าขัดเกลาแก้ไขในส่วนที่เกินเติมแต่งในสิ่งที่ขาด มรรคผลก็จะสมบูรณ์ได้ในที่สุดเพราะเมื่อถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ยมันจะไม่เจอปัญหา ไม่เจอปัญหาก็ไม่เกิดปัญญา ไม่เกิดปัญญามันก็ไม่ได้ทดสอบตัวเองว่าเรามีความอุทิศทุ่มเทมีความมุ่งมั่นแค่ไหนบางคนเจอปัญหาก็ไม่มีปัญญาก็ท้อถอย อย่างนี้มรรคผลก็ไม่เกิด นั้นพระอาจารย์จึงบอกว่าศิษย์รักเอ๋ยทุกเวลาฝ่ามรสุมด้วยใจตน อาศัยเหตุปัจจัยโดยรอบให้ตนได้ฝึกแรงไฟสุขุมดีหรือไม่ขอให้ทุกคนรักษาตัวเองรักษาตัวด้วยแรงไฟสุขุมคือการทนทนทนและทนต่อทุกสภาวะอารมณ์และกิเลสนึกออกไหมครับทนทนและทนต่อทุกสภาวะอารมณ์ของทุกๆผัสสะที่ได้ตกกระทบ ทนทนทนและทนต่อทุกเวทนาอารมณ์ที่บังเกิดขึ้นไม่ว่าจะร้ายหรือดีนี่คือแรงไฟสุขุมนะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นกัลยาณชนยุคขาวยุคขาวก็คือยุคสุดท้ายปลายกลับนี่แหละพระอาจารย์เมตตาว่า ศิษย์รักเอ๋ย ในธรรมการยุคขาวการศึกษาเรียนรู้หลักธรรมไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมแต่เป็นเรื่องใกล้ตัวเองที่สุดคนเราแม้จะต้องเจอมรสุมชีวิตพบอุปสรรคต่างๆขวางกั้นก็เหมือนดั่งพายุฝนที่หมุนเวียนเข้ามาตามฤดูกาลที่สุดแล้วศิษย์รักทั้งหลายก็สามารถยืนหยัดฝ่าฟันมาได้ทุกปีใช่หรือไม่อันนี้ก็ต้องบอกว่าใช่นะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคต่างๆเมื่อใดก็ตามที่เราลงไปปฏิบัติงานทำผมว่าคุณน้อยว่าทุกคนเจอหมดครับเจอก็รูปแบบต่างๆที่จะเจอรูปแบบที่จะต้องพบนะทั้งราบรื่นทั้งอุปสรรคบางทีก็มาพร้อมๆกันสลับกันมาเรียงหน้ากันมาเป็นบททดสอบของเราเหมือนกับการที่เราสมัยเด็กๆเราเรียนหนังสือมีแบบฝึกหัดที่ครูให้กลับบ้านไปไปทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอยากบ้างง่ายบ้างก็ว่ากันไปแต่ทุกข้อต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียนผ่านเพราะนั่นแหละทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าบ้าบอคอแตกไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายมันก็ล้วนแต่เป็นเครื่องมือที่สวรรค์เบื้องบนส่งมาเพื่อขัดเกลาจิตใจเราอุปสรรคที่เราเจอสิ่งต่างที่เราพบมันจะเป็นจุดอ่อนของเราที่เบื้องบนทรงรู้ดีแล้วก็ส่งลงมาให้เราได้พบได้เจอเพื่อจะทดสอบภูมิปัญญาว่าหนึ่งจิตใจของเรานั้นยังคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆที่ขวางกั้นหรือไม่สองจิตใจของเรานั้นมีภูมิปัญญาเพียงพอหรือไม่ที่จะยกระดับจิตทุกครั้งที่ก้าวข้ามจิตจะยกระดับทุกครั้งที่ก้าวข้ามเราจะพบข้อบกพร่องที่เราได้แก้ไขแล้วที่เราได้เติมเต็มแล้วสำหรับคนที่ก้าวไม่ข้ามนั่นคือยังมีความยึดติดยังคงมีตัวเองมากกว่าความเป็นสัจธรรมความเป็นจริงยังคงไม่เข้าใจธรรมะที่แท้จริงคือความว่างเปล่าไร้ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างให้ยึดหมายเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ก้าวข้ามคือคนที่ยังมีความยึดหมายอยู่ในจิตใจอันอยู่ในส่วนลึกของแต่ละคนซึ่งต้องขัดเกลาจนทำให้เกิดความว่าปล่อยวางช่างมันเถอะเกิดขึ้นได้ไม่ได้นะครับพระอาจารย์จึงบอกว่าเขาฟันฝ่ามาอย่างนี้ได้ทุกปีไหมเพราะทุกปีมันก็ยืนหยัดปีหน้าก็มาอีกสารพัดเรื่องสารพัดราวในเรื่องถ้าคนที่ยังไม่ผ่านก็จะมาเรื่องซ้ำๆเดิมๆคนผ่านแล้วก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นขอให้ใคร่ครวญดูศิษย์รักเอ่ยนะครับพระอาจารย์บอกต้องพลิกมันพิจารณาหากแม้หากแม้ไม่เคยตัดฟันกิ่งก้านที่คดเคี้ยวแล้วจะพิสูจน์ความคมของขวานได้อย่างไรฉะนั้นเมื่อเจออุปสรรคสิ่งที่เราต้องมีก็คือพระอาจารย์บอกต้องมีสติหนึ่งมีสติสองสงบใจใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาคิดไตร่ตรองทบทวนให้ถึงสามครั้งก่อนแล้วจึงค่อยทำคำว่าสามครั้งเนี่ยในความเป็นหมายของคัมภีร์จีนถ้าเราศึกษาคัมภีร์จีนสามครั้งนี่ไม่ได้แปลว่าแค่สามครั้งนะครับคิดทบทวนหลายหลายครั้งแต่คนในคัมภีร์จีนก็จะพูดว่าสามครั้งสามครั้งคือทบทวนหลายๆครั้งอย่าได้รีบผีผามตัดสินใจในทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาหรือหรือจะทำอะไรก็ตามเมื่อทำเช่นนี้ได้ศิษย์จะพบทางออกในทุกเรื่องราวและไม่มีวันอับจนหนทางนะมันคิดเยอะๆคิดเยอะๆคิดแล้วเนี่ยทำเหมือนเชิงจือก็ได้สามทบทวนว่าทุกเรื่องราวที่ได้กระทำเนี่ยตรงต่อหลักธรรมหรือไม่ เรื่องราวที่ตัดสินใจจะกระทำลงไปเนี่ย มันถูกต้องตามทำนองคลองธรรมไหมแปลเป็นภาษาง่ายๆก็แปลแบบนี้ หากทำแล้วมันมันไม่สมควรหรือมันเป็นการเอาแต่ใจหรือเป็นการผิดต่อทำนองคลองธรรมอาจารย์บอกอย่างนั้นอย่าไปทำเพราะว่าเท่ากับนั้นกับสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นการสร้างหนี้บาปเวรกรรมเพิ่มให้กับตัวเราเองการทดสอบนั้นก็จะไม่ผ่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆคิดเยอะๆนะครับ ต่อมาพระอาจารย์บอกว่าหวังว่าศิษย์รักทุกคนจะผู้เป็นกัลยาณชนยุคขาวอันนี้คือพระอาจารย์ยกย่องมากกัลยาณชนคือผู้ที่มีคุณธรรมอยู่ในจิตใจจึงเรียกว่าเป็นกัลยาณชน คนนั้นแบ่งเป็นหกอย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่งเรียกว่าสามานชนคนชั่วร้ายนี่คนชั่วร้ายเลยไม่มีธรรมะไม่มีอะไรทั้งสิ้นสองเรียกว่า ปุถุชน สามเรียกว่าสุจริตชนสี่ก็คือกัลยาณชนห้าคือเมธีชนและหกคืออริยชน เพราะฉะนั้นกัลยาณชนนี่ถือเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาแล้วเป็นผู้ที่กำลังดำเนินตัวพาตนเองให้พ้นจาก พ้นจากอะไรพ้นจาก วิชาทั้งหลายอยู่เป็นผู้ปฏิบัติบำเพ็ญนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราทุกคนพระอาจารย์จึงเรียกว่าเป็นกัลยาณชนนะครับเพราะฉะนั้นพระอาจารย์หวังว่ากัลยาณชนยุคขาวจะนำพาปฏิบัติตนให้เป็นคนดีที่สมบูรณ์ แม้จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมเช่นใดขอให้ยึดหลักธรรม ประคองจิตดีงามให้ผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายในทุกปัจจุบัน ไม่นำพาจิตใจตนให้แปดเปื้อนสกปรกไม่ลุ่มหลงในอบายมุขทั้งหลายและขอให้กัลยาณชนแห่งยุคขาวนั้นเจริญเติบโตสืบทอดต่อๆไปในอาณาจักรธรรมขอให้แสงรัศมีแห่งกัลยาณชนรุ่งโรจน์เจิดจรัสท่ามกลางทุกดวงใจของศิษย์รักในทุกๆคนนะนั้นเป็นกัลยาณชนเป็นผู้บำเพ็ญพระอาจารย์ถือว่าให้เกียรติพวกเรามากที่เรียกพวกเราเป็นกัลยาณชนเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนนั้นไม่ว่าทำอย่างไรนะครับไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นอย่างที่ผู้น้อยบอกเมื่อกี้ก็คือยึดหลักธรรม มันตรงต่อหลักธรรมไหมที่เราจะคิดที่เราจะพูดที่เราจะทำ มันถูกต้องตามหลักทำนองคลองธรรมไหม หรือถูกต้องตามหลักอารมณ์ของเรา มันต่างกันเยอะ นั้นหากยึดหลักธรรมความผิดพลาดจะไม่มีเกิดขึ้น หากยึดตามอารมณ์ของเราแน่นอนบางทีมันก็เกิดความผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นทำอะไรพระอาจารย์จึงเมตตาไว้เสมอว่าให้เรายึดหลักธรรมเป็นตัวตั้งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ความหมายนะของ พระอาจารย์ในบทนี้นั้น เพื่อจะสอนเราเตือนใจเรา ให้เรานั้นมีสติในทุกๆโอกาสแล้วทุกๆครั้งเมื่อนึกไม่ออกไม่รู้จะถามใคร ให้นึกถึงความถูกต้องตามหลักทำนองของธรรม ไม่ใช่หลักถูกใจหรือไม่ใช่หลักเอาแต่ใจอันนี้คิดง่ายๆแบบนี้อาวุโสนะครับดังนั้นคิดง่ายเวลามีเรื่องมีราวอะไรอาจจะมีอารมณ์โกรธบ้างอาจจะมีอารมณ์โมโหบ้างอาจจะมีอารมณ์ไม่พอใจบ้างมันเป็นธรรมชาติของผู้ฝึกหัดบำเพ็ญต้องบอก ผู้ฝึกหัดบำเพ็ญก็ย่อมพัฒนาตัวเองด้วยอาศัยอุปสรรคต่างๆที่ทำให้โกรธบ้างโมโหบ้างไม่พอใจบ้างนี่แหละมาขัดเกลาตัวเอง คือเราต้องรู้ตรงนี้ก่อนนะไอ้ที่ทำให้เราโกรธเนี่ยมันกำลังขัดเกลาเราอยู่นะ ไอ้ที่ทำให้โมโหเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องปรับปรุงนะ ไอ้ที่ทำให้เราไม่พอใจอยู่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องแก้ไขนะ ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ได้ทุกครั้งเนี่ย โอกาสในการแก้ปัญหาของเรามันจะเป็นหลักการใช้ปัญญาญาณ แต่ถ้าเราเผลอไม่มีสติ ปล่อยจิตปล่อยใจไหลไปตามความรู้สึกของตัวเองหรือสัญชาตญาณของตัวเอง อาจนำพาเราเสียหายได้อาวุโสต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งอาจารย์บอกให้คิดสามครั้งก่อนคือให้ทบทวนเยอะๆทบทวนเยอะๆก่อนจะตัดสินใจอะไรบางครั้งใจใจเราเนี่ยอยากจะทำอีกแบบหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันทำไม่ได้ ด้วยหลักธรรมแล้วมันทำไม่ได้ เราก็จำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่ยอมยอมถอยให้กับใจตัวเอง เนี่ยถอยใจตัวเองก็คือเอาชนะใจตัวเองยอมแพ้อย่าไปยอมแพ้ใจตัวเองไปทำตามหลักใจไม่ทำตามหลักธรรม เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงบอกว่าเส้นทางในการเดินนั้นขอให้มันเรียกว่าทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทา อาจารย์บอกว่าศิษย์รักเอ๋ยศิษย์รักนะครับทุกห้วงเวลาของศิษย์รักศึกษาธรรมให้รู้แจ้งกลมเกลียวสมานฉันท์บำเพ็ญปฏิบัติธรรมด้วยจิตใจที่ยินดีปรีดาดำเนินอริยะนะกิจการงานธรรมด้วยมัชฌิมามัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป มัชฌิมาปฏิปทาในที่นี้เนี่ยนะครับเรา เรานึกได้เลยนะนึกได้ง่ายๆเลยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดก็คือทางสายกลาง ดำเนินการดำเนินองค์ตามมรรคดำเนินตนตามมรรคมีองค์แปดคือหนึ่งหนึ่งคืออะไรสัมมาทิฏฐิ ก็คือสัมมาปัญญาเห็นนะใช้ปัญญาก่อน มีปัญญาก่อนนะครับ ต่อมาสัมมาสังกัปปะนะครับก็มีมีความคิดชอบมีความคิดชอบมีวาจาชอบนะมีกัมมันตะมีการกระทำที่ชอบ แล้วก็มี เลี้ยงเลี้ยงตัวชอบสัมมาอาชีวะชอบนะสัมมาวายามะความเพียรชอบนะสัมมาสติสัมมาสมาธิองค์ประกอบครบถ้วนอย่างนี้แล้วเนี่ยทุกๆการกระทำเราก็จะเดินอยู่บนเส้นทางที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาอยู่บนทางสายกลางทำโดยไม่ยึดติดทำโดยไม่ยึดหมายทำโดยตรงต่อหลักธรรมอย่างแท้จริงนะครับนี่คือสิ่งที่ พระอาจารย์ได้เมตตาเพราะฉะนั้นเมื่อเรายึดมั่น เราเข้าใจในเส้นทางบำเพ็ญแล้วพระอาจารย์อยู่ว่าศิษย์รักเอ๋ย อย่าหักโหมจนเกินกำลังอย่าเกียจค้านจนเสียโอกาสนะพอดีพอดี บางคนก็บ้าทำเต็มที่ บางคนก็ขี้เกียจจนแบบไม่ทำอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงบอกว่าให้อยู่ในความพอดีของอย่างอย่าหักโหมจนเกินกำลังสองก็อย่าเกียจค้านจนเสียโอกาส เหนื่อยจนสายตัวแทบขาดจงหยุดพักเพื่อฟื้นคืนพลัง เหนื่อยแสนเหนื่อยยังสู้ทนจงพักบ้างบางเวลา ไม่เคยจะเหนื่อยล้าแล้วยังพักนี่คือเกียจค้านเหลือประมาณนี่คือสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้สามบรรทัดให้ข้อคิดนะครับเหนื่อยทำทุกอย่างต้องมีเวลาพักเครื่องจักรเนี่ยต้องพักนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องพักพักเพื่ออะไรเติมจิตเติมใจเติมพลังนะครับฝึกฝนปัญญาบางทีมันล้ามากเราก็คิดอะไรไม่ออกบางทีล้ามากก็มองอะไรไม่เห็นนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เคยจะเหนื่อยล้าแล้วยังพักพระอาจารย์เรียกว่านี่เรียกว่าเกียจค้านเหลือประมาทนะครับวันนี้ก็ เวลาก็พอสมควรนะผู้น้อยจะร่วมศึกษาในบทนี้ตอนนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขออนุโมทนากับอาวุโสท่านหากผู้น้อยพูดผิดพลาดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ประการใดก็ตามนะครับขอฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนได้โปรดเมตตาให้อภัยขอพระอาจารย์จี้กงได้โปรดเมตตาให้อภัยนักธรรมอาวุโสทั้งหลายได้โปรดส่งเสริมชี้แนะครับอนุโมทนากับอาวุโสท่านเพียงแค่นี้สวัสดี